สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่สาระเล่าเรื่องเล่าขนหัวลุก ที่จะทำให้คุณทั้งหลอน ทั้งขำ จนไม่กล้านอนคนเดียว วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ผีตายท้องกลม วิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์จะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันเลย
ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งล้อมรอบด้วยป่ารกชัฏ มีเรื่องเล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน เกี่ยวกับผีตายท้องกลม หรือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์ เธอถูกพบเห็นเป็นเงาดำทะมึน เดินโซเซอยู่ในป่าลึก โดยเฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวง ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านบอกว่า เธอตายเพราะความเศร้าโศกและความแค้นที่ไม่อาจปลดปล่อยได้ และเมื่อวิญญาณของเธอไม่ได้รับการปลดปล่อย เธอก็จะวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อตามหาสิ่งที่เธอสูญเสียไป ในอดีต เมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้เคยเจริญรุ่งเรืองและสงบสุข แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อมีข่าวลือเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแม่นางคำ เธอเป็นหญิงงามที่สุดในหมู่บ้าน แต่กลับถูกสามีทอดทิ้งหลังจากเธอตั้งครรภ์ได้ไม่นาน สามีของเธอหนีไปทำงานต่างถิ่น โดยไม่กลับมาอีกเลย แม่นางคำพยายามใช้ชีวิตต่อไป แต่ความเศร้าโศกและความลำบากทำให้สุขภาพของเธอทรุดโทรมลงเรื่อยๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในฤดูฝนที่ฟ้าครึ้มและลมแรง ชาวบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากป่าลึก เมื่อพวกเขาพากันออกไปดู ก็พบว่า แม่นางคำนอนแน่นนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท้องของเธอโตผิดปกติ และเธอก็เสียชีวิตแล้ว ทารกในครรภ์ของเธอก็ไม่สามารถรอดชีวิตได้เช่นกัน ชาวบ้านหลายคนสงสารเธอ แต่บางคนก็กลัวว่า ความแค้นของเธอจะกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน พวกเขาจึงจัดการฝังศพเธออย่างเร่งด่วน โดยไม่มีการทำพิธีกรรมใด ๆ ให้สมเกียรติ เพราะกลัวว่าจะนำพาความโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน เวลาผ่านไปหลายปี เรื่องราวของแม่นางคำกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน แต่ก็มีบางคืน
星号
ที่ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงร้องให้สะอื้นมาจากป่าลึก โดยเฉพาะในคืนพระจันทร์เต็มดวง
星号。
บางคนบอกว่าเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวเดินโซเซอยู่ในป่า และเมื่อเข้าใกล้ก็พบว่าท้องของเธอยังคงโตผิดธรรมชาติ คืนหนึ่ง ในฤดูฝนที่ฟ้าครึ้ม และลมแรงจนต้นไม้ไหวระริก มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพงษ์ซึ่งเป็นคนนอกหมู่บ้านที่เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน เขาไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดาใด ๆ และคิดว่าทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงของชาวบ้านที่หวังจะทำให้คนกลัว เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรน่ากลัว พงษ์จึงหยิบไฟฉาย และเดินเข้าสู่ป่าใหญ่ในเวลา ใกล้เที่ยงคืน ตอนแรก อากาศเย็นสบาย แต่เมื่อเขาเดินลึกเข้าไปในป่า อากาศกลับเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความหนาวเย็นแปลกประหลาดแผ่ซ่านออกมาจากทุกทิศทาง เสียงใบไม้ไหวพลิ้วเบาๆ กลายเป็นเสียงกระซิบกระซาบเหมือนมีใครกำลังพูดบางอย่างอยู่ใกล้ๆ ใครอยู่แถวนี้ พงตะโกนถาม แต่คำตอบที่ได้รับคือความเงียบสงัด เขาเดินต่อไปอีกสองสามก้าว ก่อนจะสะดุดกับบางอย่างบนพื้นดิน เมื่อส่องไฟลงไป เขาก็แทบร้องออกมา มันคือโครงกระดูกของหญิงสาว แต่ที่น่าขนลุก คือกระดูกเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายกับคนที่กำลังตั้งครรภ์ แม้กระดูกจะผุพังไปมาก แต่ยังคงเห็นได้ชัดเจนว่ามันเคยมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ พงพูดพร้อมกับถอยหลังอย่างช้าๆ แต่แล้วเสียงร้องไห้สะอื้นก็ดังขึ้นเบื้องหลังเขา พงหันขวับไปมอง แสงไฟฉายส่องไปยังเงาร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่สวมชุดขาว ผมยาวรุงรังปกคลุมใบหน้า ร่างของเธอดูโปร่งแสงและลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย ที่สำคัญคือท้องของเธอยังคงโตผิดธรรมชาติ ราวกับว่าเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่จริงๆ ช่วยฉันด้วย เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมาจากริมฝีปากซีดเผือดของเธอ พงพยายามควบคุมสติ แต่หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบรับไม่ไหว คอคุณเป็นใคร ฉันตายทั้งกลม เธอตอบเสียงแผ่วเบา ขณะที่ดวงตาดำสนิทจ้องเขม็งมาที่เขา ฉันรอคอยมานานแล้ว ฉันต้องการสิ่งที่เป็นของฉัน หญิงสาวค่อยๆยกมือขึ้นชี้มาที่พง แล้วจู่ๆเธอก็หายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะคำรามเสียงดังลั่นป่า แกจะแทนที่เขา พงตกใจจนวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ยิ่งเขาพยายามวิ่งออกห่าง เสียงร้องไห้และเสียงครางก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าเธอกำลังไล่ตามเขาอย่างไม่ลดละ เมื่อเขาหันกลับไปมองอีกครั้ง ภาพที่เห็นทำให้เขารู้สึกเหมือนเลือดในกายแข็งตัว หญิงสาวคนนั้นลอยอยู่กลางอากาศ เธอหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาแดงก่ำ และท้องของเธอขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนดูเหมือนมันจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ ฮ่าฮ่าฮ่า มาเถอะลูก มาเกิดใหม่ในร่างของเขา เธอร้องเสียงแหลม พงหมดแรงและทรุดลงกับพื้น ขณะที่เงาร่างของหญิงสาวค่อยๆเข้ามาใกล้ เธอเอื้อมมือซีดเผือดมาจับคอของเขา และในชั่วพริบตาทุกอย่างก็มืดสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบศพของพงนอนแน่นิ่งอยู่กลางป่า ใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ที่น่าขนลุกคือ ท้องของเขาโตผิดปกติ และมีรอยเล็บข่วนลึกอยู่ทั่วร่าง ชาวบ้านหลายคนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง บางคนบอกว่า เหตุการณ์นี้เป็นผลมาจากความประมาทของพงที่ไม่เคารพในเรื่องเล่าของหมู่บ้าน แต่บางคนก็เริ่มสงสัยว่าอาจจะมีความลับบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้เกี่ยวกับแม่นางคำ หลังจากการเสียชีวิตของพง ชาวบ้านจึงตัดสินใจไปปรึกษาหมอผีเฒ่าคำปัน ซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่เชี่ยวชาญในการปราบผีและสิ่งชั่วร้าย หมอผีเฒ่าคำปันฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างตั้งใจ ก่อนจะถอนหายใจยาวและพูดว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แม่นางคำไม่ได้แค่ตายทั้งกลม แต่เธอยังถูกทรยศและทอดทิ้งโดยคนที่เธอรัก การที่เธอไม่ได้รับการปลดปล่อยวิญญาณทำให้ความแค้นของเธอสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนที่ไม่ยอมจากไป หมอผีเฒ่าคำปันแนะนำให้ชาวบ้านจัดพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของแม่นางคำ แต่เขาเตือนว่า หากพิธีกรรมล้มเหลว ความแค้นของเธอจะยิ่งรุนแรงขึ้น และอาจทำลายหมู่บ้านทั้งหมดได้ ชาวบ้านตัดสินใจทำตามคำแนะนำของหมอผีเฒ่าคำปัน พวกเขาเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ รวมถึงดอกไม้ ธูปเทียน และอาหารที่แม่นางคำชอบในอดีต พิธีกรรมจัดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นเวลาที่วิญญาณของเธอทรงพลังที่สุด หมอผีเฒ่าคำปันนำพิธีกรรมโดยการสวดมนต์และเรียกวิญญาณของแม่นางคำออกมา หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ลมเย็นเยือกพัดผ่าน และเสียงร้องไห้สะอื้นก็ดังขึ้นรอบๆ เงาร่างของแม่นางคำปรากฏขึ้นตรงกลางลานพิธี เธอยังคงสวมชุดขาว และท้องของเธอยังคงโตผิดธรรมชาติ ดวงตาของเธอดูเศร้าสร้อย และเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ทำไมพวกเจ้าถึงปล่อยให้ฉันตายแบบนั้น เธอพูดเสียงแหบพร่า ฉันไม่ได้ขออะไรมาก แค่ต้องการความยุติธรรม หมอผีเฒ่าคำปันพยายามพูดคุยกับเธออย่างใจเย็น แม่นางคำ เราทราบถึงความทุกข์ทรมานของท่าน และเราต้องการช่วยท่านให้พ้นจากความทุกข์นี้ โปรดยอมรับการปลดปล่อยวิญญาณของท่านเถิด แต่แม่นางคำกลับส่ายหน้า และพูดด้วยเสียงดังขึ้น ไม่ ฉันจะไม่ไปไหน จนกว่าคนที่ทำร้ายฉันจะได้รับผลกรรม ขณะที่พิธีกรรมดำเนินไป ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อลุงทอง ซึ่งเป็นผู้เฒ่าที่มีอายุมากที่สุดในหมู่บ้าน เริ่มแสดงอาการกระสับกระส่าย เขาพยายามจะเดินออกจากพิธีกรรม แต่หมอผีเฒ่าคำปันสังเกตเห็นและเรียกเขากลับมา ลุงทองท่านรู้อะไรบางอย่างใช่ไหม
星号。
หมอผีถาม ลุงทองลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยอมสารภาพว่า ฉัน ฉันคือคนที่แจ้งข่าวปลอมว่าสามีของแม่นางคำกลับมาแล้ว เพื่อให้เธอออกไปจากหมู่บ้าน เพราะฉันกลัวว่าเธอจะนำพาความโชคร้ายมาสู่พวกเราเมื่อได้ยินเช่นนั้น แม่นางคำก็หันมาจ้องลุงทองด้วยดวงตาแดงก่ำ เจ้า เจ้าคือคนที่ทำให้ฉันต้องตายทั้งกลม หมอผีเฒ่าคำปันรีบทำพิธีกรรมต่อ โดยขอให้ลุงทองสารภาพบาปและขอโทษแม่นางคำ ลุงทองร้องไห้และขอโทษอย่างสุดซึ้ง จากนั้นหมอผีก็ทำการปลดปล่อยวิญญาณของแม่นางคำด้วยคาถาโบราณ ในที่สุดแม่นางคำก็ยอมรับการปลดปล่อย เธอร้องไห้ออกมาครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆจางหายไปในแสงจันทร์ หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่เรื่องราวของแม่นางคำยังคงเป็นบทเรียนสำหรับชาวบ้านว่า ความแค้นและความไม่ยุติธรรมสามารถทำลายทั้งคนเป็นและคนตาย หากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง
ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องผีตายท้องกลม สำหรับท่านใดที่มีประสบการณ์หลอน อยากแชร์ให้คนอื่นๆฟังด้วย ท่านสามารถส่งเรื่องราวหลอนมาที่แฟนเพจ สาระเล่า ทั้ง Facebook และ YouTube หากดูคลิปแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการสรรสร้างคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟัง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ